สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่ 24 นะคะ เดือนตุลาคม 2566 ค่ะนี่ค่ะ เรามีโอกาสได้มาร่วมงานเกี่ยวกับ
พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ลงทะเบียนกันครบกันทุกท่านหรือยังครับ
การกิจกรรม เกี่ยวกับ สมุนไพรค่ะ
ถ้ายังนะครับพรุ่งนี้มีเวลานะครับ
นี่ค่ะดูตามนี้เลยนะคะนี่ค่ะที่
ช่วยลงทะเบียนให้กับ
สวนของพี่ จอมทัพของเราเนี่ยค่ะที่
ท่านอาจารย์จากราชภัฏเรานะครับ
บ้านตรงนี้ก็คือบ้านห้วยเสนงนะคะ แล้วก็โอเคขอบคุณมากครับ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะพาชมบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ คุณสามีก็อยู่นี่มาด้วยกันหมดเลย สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปลง YouTube ค่ะ เพราะเรามี YouTube บ้านสวนทรงรัก โอเค เปิดดูได้นะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ท่านผอ.ค่ะ สุดยอดค่ะ เดี๋ยวพาลงYouTube บ้านสวนทรงรักนะคะนี่ค่ะ พี่น้องมาร่วมกัน ประชุมอยู่ที่นี่ค่ะ เป็นกิจกรรมที่สุดยอดค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ สุดยอดมากๆที่นี่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดเลยค่ะ เป็นพืชเกษตรที่เกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพทั้งหมดเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็กล้วย อันนี้กล้วยอะไรคะคุณพี่คะ
เทพนมค่ะ
เอาใหม่นะคะ เทพพนม
ค่ะเทพ
อ๋อ อันนี้ก็คือกล้วยไข่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้กล้วยหอม แล้วก็อันนี้ก็กล้วยหอม อันนี้ก็กล้วยนาคใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
กล้วยเหน็บกล้วยเหน็บ
<laughs> โอ้โอเค มีจำหน่ายด้วยเนาะใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นฮอลแลนด์ใช่ไหมคะ
มะละกอฮอลแลนด์อินทรีย์ค่ะของสวนมั่นคง
ฮอลแลนด์อิน สวนที่ไหนนะคะ
ค่ะสวนมั่นคงค่ะ
นี่เจ้าแม่เนี่ย
อยู่แถวไหนคะ
นี่แหละค่ะอยู่เลยโรงแรมมาติน่าไปประมาณ2 กิโลกว่า
คือจังหวัดสุรินทร์เราใช่ไหมคะ
ๆจังหวัดสุรินทร์ค่ะอยู่ตำบลนอกเมืองค่ะหมู่14
ค่ะ
บ้านระหารค่ะ
ค่ะ
ได้อยู่ต้นละ10
อืม
อินทรีย์จริง
คือ ของเราเป็นอินทรีย์ 100%เนาะ
ๆใช่ค่ะ
ค่ะโอเค ท่านใดสนใจติดต่อยังไงได้คะ แล้วนี่มะละกออะไรเอ่ย
ค่ะ เนี่ย
แขกดำแขกดำ
มีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอเคอันนี้เป็นแขกดำเลยเหรอคะ
ค่ะค่ะ
แขกดำอินทรีย์ฮะ
ค่ะของสวนใบบุ
โอ้
มีความจำเป็นอะไรที่ต้องใช้เคมี
ญค่ะ ใบบุญค่ะ ค่ะ
อ๋อ ว้าว ทำไมจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ฮึ
ค่ะเหมือนลูกฟักเลย
ลองยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
อุ้ยยกโชว์หน่อยค่ะ
ยกใส่หน้า
เพราะว่าเดี๋ยวลง YouTube ค่ะ ว้าว สุดยอดมาก โอ้โห
อันนี้แขกดำแขกดำครับ
นี่ค่ะ โอ้แล้วเขาเรียกแขกดำพันธุ์อะไรคะ มันต้องมี
แขกดำศรีสะเกษ
อ๋อเหรอคะ ส่วนใหญ่เราจะเคยได้ยินแต่ว่าแขกดำ
แขกดำดำเนิน
ดำเนินสะดวก อ๋อ นี่คือศรีสะเกษยิ่งใหญ่กว่าดำเนินสะดวกเลยเหรอคะเนี่ย
เก้าอี้น่าจะพอเนาะถ้าไม่พอก็คงจะเดี๋ยวมีคอนไม้ให้นั่งอยู่ข้างล่าง
ว้าวสุดยอด สุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะจริงๆเลยอู้ใหญ่มาก
อันนี้
แล้ว
เอาแบบกันเองนะครับเอาแบบ
ใช้มาตรฐาน
เหรอคะ
สบายๆวันนี้เรามาเยี่ยมชมไร่
อินทรีย์ PGS นะครับ SDPGS แล้วก็
ครับ
ค่ะ
มาตรฐาน EarthSafe
โอ้ยลมเย็นสบายเหลือเกิน
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทานสบายใจ นะที่สวนเนี่ยทำอินทรีย์ตั้งแต่เกิดนะครับอินทรีย์วิถีไทยอินทรีย์ตั้งแต่เกิด
อะไรอคะ ค่ะ อื ม ค่ะอ๋ออยู่ศรีสะเกษเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมชม
นะฮะ อันนี้อยู่ปราสาท
อ๋อสวนอยู่ปราสาทค่ะ
อ๋อนี่อยู่อำเภอปราสาทเราเหรอคะ
ครับผม
ตรงไหนคะ
อยู่ตำบลบ้านพลวงนะครับ
เอ้า
เนี่ยดูเนี่ยฮะเนี่ย
ตำบลบ้านพลวงอ๋ออยู่ตรงนี้เอง
แต่เม็ดมีน้อยมากครับ
โอเค
มันขี้เหนียว
แล้วพันธุ์ล่ะคะ
เหนียวเม็ด
ถ้าท่านใดสนใจแล้วพันธุ์หาซื้อได้ที่ไหนอะคะ
นะฮะไปที่สวนใบบุญฟาร์มครับที่ตำบลบ้านพลวง
อ๋อโอเคตรงบ้านพลวงเรานี่เองโอเคค่ะ
อาจารย์ครับ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวพาเชิญ โอ้นี่ค่ะคุณพ่อเรา อาจารย์ศักดิ์ชัยอาจารย์เกษตรของเราเลยเนี่ยพ่อ
อาจารย์ศักดิ์ชัย
โอ้นี่
ไปดูต้นมันมาแล้วครับ
พ่อเดี๋ยววันไหนพ่อไปกับหนูนะจะไปด้วยกันใช่
ได้ ไปสิผม
โอเค
ช่วงให้ดินถนนมันแห้งนิดนึง
ค่ะค่ะว้าว
ค่อยไป แต่ตอนนี้ต้องโฟวิน
สุด อะไรคะโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ว้าวเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้น
มะละกออินทรีย์ 1,000%
เพิ่งจะเคยเห็นว่ามะละกอใหญ่ขนาดนี้โอเคค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็น
เพราะว่ามีหลุมพอเพียง
เอา
ขอโทษนะคะ
ตัวนี้ไปสับ
อันนี้
ที่อยู่ตามนี้เลยใช่ไหมคะ
มะละกออินทรีย์ 1,000%
นี่เอานี่เลยเนี่ย
มาจากคาตูม
สวนมั่นคงค่ะ
ไม่เหนียวครับอร่อย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้ยกล้อง
ตำบลนอกเมือง
นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นบริเวณของ พี่จอมทัพนะคะนี่ค่ะข้าวสวยงามมากเลยค่ะ ว้าวข้าวกำลังออกรวงเลยค่ะ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะคะไม่มีเคมีนะคะ ทุกอย่างจะไม่มีเคมีเลยค่ะที่นี่เพราะว่าเรารักสุขภาพ นี่ค่ะแล้วก็เป็นบ่อปลาบ่อปลาเราก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยค่ะ เป็นอินทรีย์หมดเลย นี่ค่ะ โอ้อันนี้ก็พี่ชายสุดหล่อค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะว้าวสุดหล่อ อันนี้ก็คือ ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือขมิ้นชันค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ขมิ้นชันคือสุดยอดสวยงามมากค่ะเป็นเพื่อสุขภาพนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพามาชม นี่ค่ะ พาชมขมิ้นชันซุ้มตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะซุ้มขมิ้นชัน เพื่อสุขภาพค่ะ ว้าวสุดยอดค่ะ นี่ค่ะ เราจากบ้านเกิดไปนานมากๆค่ะไม่เคย ได้กลับมาอยู่บ้านเกิด อยู่กรุงเทพ30 กว่าปีบ้านสวนทรงรักได้กลับมาอยู่ บ้านของเราก็เลยได้มาเจอกิจกรรมแบบนี้ค่ะเรารู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะนี่ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะดูหนุ่มน้อยเดินตามคุณยายสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีทุกคนอุ้ยเทคนิคของชาวสวนกลัวแดดต้องทำแบบนี้เลยเหรอลูก นี่ค่ะเห็นไหมคะดอกขมิ้นชัน อุ้ยสวยมากค่ะ ดอกขมิ้นชันสวยมากค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราต้องไป search ดู สรรพคุณของขมิ้นชันว่า มีแบบไหนยังไงดูแลแบบไหนบ้าง เพราะว่า บ้านสวนทรงรักเนาะเราเพิ่งจะ ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่จอมทัพมาก ๆ ค่ะ ที่ได้เชิญเรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ เราดีใจมากค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้มา ร่วมกิจกรรมสิ่งดีๆ ดูแลสุขภาพเนี่ยค่ะโอ้โหสวยมาก ดูสิคะสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะขมิ้นชัน โอ้ยผลิตภัณฑ์ของพี่ จอมทัพนะคะ เป็นฟาร์มเป็นชื่อฟาร์มเซาะค่ะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยท่านจะส่งจำหน่ายอยู่ที่ อย่างสมมุติว่า อินทผลัมเราเคยลง YouTube ไปแล้ว ก็จะ ลงส่งที่เซ็นโรบินสัน สุรินทร์แล้วก็โรบินสันอุบลราชธานี แล้วก็แค่นี้ก็ไม่พอจำหน่ายแล้วค่ะ ทีนี้อันนี้ก็มะละกอนะคะ นี่ค่ะมะละกอ แล้วก็จะมี ข้างในเนี่ยค่ะ จะเป็น เป็น ที่มองเห็นเนี่ยค่ะ เป็น น่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะ ใช่ค่ะ เป็นมะเขือเทศค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ไม่กล้าเข้าไปค่ะ เพราะว่าท่านล็อกประตูอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นกล้วยหอมทองนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ขี้เหล็กค่ะเนี่ยค่ะ ต้นขี้เหล็ก เนี่ยสุดยอดค่ะนี่ค่ะ ซุ้ม ของเราที่เราเข้ามา ทุกคนก็โอ้ยมีมะละกอ มีส้มตำด้วยค่ะ
พี่แกให้เอารูปนั้นมา
ว้าว
ฮะให้เอารูปนั้นมา
มีส้มตำด้วยค่ะ นี่ค่ะน้องๆ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ซุ้มต้อนรับค่ะ สวยมากเลย สุดยอดน่ารักมาก ว้าว นี่ค่ะ ทุ่งนา ของแกมีทั้งหมดตรงนี้18ไร่เท่าที่จำได้นะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยค่ะ สุดยอดมากๆค่ะ ท่านใดสนใจศึกษาเรียนรู้ ก็เชิญมาได้นะคะ ที่นี่จะเป็น หมู่บ้านห้วยเสนง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะคะ หมู่บ้านเดียวกันกับบ้านสวนทรงรักเลยค่ะ นี่ค่ะ ห่างจากบ้านสวนทรงรักประมาณ500เมตรค่ะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเราก็มาถึง ท่านผู้ มีเกียรติก็ทยอยเข้ามาแล้วค่ะ แล้วท่านผอ.ที่จะมา 3 ขวบ 5 เดือนค่ะ
ลูกหนู2 ขวบครึ่ง
อ๋อเหรอคะ
เหมือนกันแต่ลูกหนูซนกว่านี้อันนี้เรียบร้อยตอนน่ะ
<laughs> อุ้ยซนเหมือนกันค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ บรรยากาศสุดยอดมากๆค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสุดยอดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอดู ว่าพิธี การเปิดสัมมนาเนี่ยจะมีช่วงประมาณไหนยังไงนะคะ โอเค ขอบพระคุณค่ะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ